สวัสดีค่ะวันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ กฎนรกไร้ความปราณีตอนที่หนึ่ง มูลเหตุในการเขียนหนังสือหนึ่ง อาศัยพลานุภาพของพระตถาคตขึ้นสวรรค์ สำนึกคุณพุทธานุภาพปกปักคุ้มครอง ขึ้นบัวขาวออกเดินทาง อาหมีถัวฝอ อาอี้ยกมือไหว้ผู้พิพากษาคดีความในนรกภูมิ อาอี้ขอเรียนถามผู้พิพากษา ตอนที่พญายมราชฟงตู ถวายรายงานเง็กเซียนฮ่องเต้ว่าต้องการแต่งหนังสือกฎนรกไร้ความปราณี เพื่อตักเตือนชาวโลกนั้น เง็กเซียนฮ่องเต้มีชี้แนะว่าอย่างไรบ้างค่ะ ผู้พิพากษาพูดว่า เรากำลังมีงานราชการจะขึ้นไปรายงานเง็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์อยู่พอดี เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นบนสวรรค์ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้พร้อมกันเลย ข้าพเจ้ารู้สึกเบิกบานใจและสำนึกคุณผู้พิพากษา พวกเราเหาะไปบนสวรรค์แล้ว ตอนที่ข้าพเจ้าเหาะสูงขึ้นจากพื้นดินประมาณ หกพัน เมตรนั้น รู้สึกถึงความวิสุทธิ์สงบอย่างชัดเจน มองเห็นเทวดาจำนวนหนึ่งเหาะเหินไปมา และมองเห็นพระราชวัง ปราสาทราชวังบนสวรรค์เปล่งแสงได้ด้วย ทั้งยังประณีตงดงาม ต่างจากตึกรามบ้านช่องในโลกมนุษย์ที่ไม่มีสีสันแวววาว ตอนนี้มาถึงหน้าประตูทางเข้ามหาราชวังแล้ว บนหน้าประตูทางเข้ามีตัวอักษรใหญ่ๆสามตัวเขียนว่าท้าวสักกะตี้ซื่อเทียน และมีขุนพลสวรรค์สองนายถืออาวุธไว้ในมือ รูปร่างสูงใหญ่ลักษณะน่าเกรงขาม ดูเหมือนพวกเขาจะรู้จักพวกเราสองคน พวกเขายิ้มให้แล้วต้อนรับพวกเราอย่างมีมารยาท ผู้พิพากษาแจ้งให้พวกเขาทราบว่า พวกเราต้องการเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ขุนพลสวรรค์ทั้งสองนายบอกว่า เมื่อครู่นี้เง็กเซียนฮ่องเต้กำชับไว้ว่า ถ้าหากพวกเรามาถึงไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบสามารถเข้าไปด้านในได้ทันที เมื่อขุนพลสวรรค์ทั้งสองนายพูดจบก็ไปยืนที่สองฟากข้างของประตู แล้วประตูก็ขยับเปิดเองจากนั้นพวกเราก็เดินเข้าไปข้างใน พระราชวังแห่งนี้ไม่เพียงแต่ใหญ่โตเท่านั้น ยังมีความอลังการสง่างามเป็นอย่างยิ่ง เปล่งแสงเป็นประกาย เหล่านางฟ้าทุกนางก็ล้วนหน้าตางดงาม มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวที่ไม่ธรรมดา หญิงสาวที่สวยที่สุดในโลกมนุษย์เมื่อมาถึงที่นี่ ก็จะดูหมองมัวหมดราศีลงไปในทันที ร่างของเทวดาก็คือร่างที่ผุดขึ้นเป็นตัวเป็นตน และโตเต็มที่ในทันทีแบบโอปปาติกะ เช่นเดียวกันกับเวไนในนรก แต่ความรู้สึกนั้นแตกต่างกัน เหล่าเทวดามีความอิสระเสรีดูเพลิดเพลินมีความสุขบนสวรรค์ไม่มีความทุกข์ทรมานใดๆ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ก็เบาหวิวและมองไม่เห็นร่องรอยของการเย็บ เสื้อผ้าอาภรณ์บนสวรรค์ไร้ตะเข็บรอยต่อจริงๆ ตอนที่ข้าพเจ้าขึ้นมาบนสวรรค์รู้สึกว่าความจริงแล้วโลกมนุษย์ช่างสกปรกเหลือเกิน ส่วนตอนที่ข้าพเจ้าลงไปในนรกก็รู้สึกว่าความจริงนั้นโลกมนุษย์ช่างดีเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้มนุษย์จะต้องยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่งวิสุทธิสงบ ยิ่งตกต่ำก็ยิ่งทุกข์ทรมาน มีนางฟ้านางหนึ่งเข้ามานำทางให้พวกเรา ตอนนี้เบื้องหน้าปรากฏมหาราชวังสีทองเหลืองอร่ามให้เห็น พระราชวังใหญ่โตมโหฬารจริงๆ เมื่อพวกเราเข้าไปด้านในแล้วนางฟ้าได้กราบทูลเง็กเซียนฮ่องเต้ว่า ผู้พิพากษาคดีความในนรกภูมิพร้อมด้วยหญิงสามัญชนจากโลกมนุษย์ ซั่งกวนอี้ฮวามาขอเข้าเฝ้า ที่นั่งอยู่ด้านบนสุดกลางพระราชวังก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้ เง็กเซียนฮ่องเต้ดูสง่างามและมีเมตตา พระเศียรสวมมหามงกุฎจักรพรรดิแบบจีนสมัยโบราณ เป็นมงกุฎสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีแผงม่านลูกปัดห้อยระย้าประดับลงมาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พระพักตร์ของเง็กเซียนฮ่องเต้มองแล้วทำให้เกิดจิตที่เคารพเลื่อมใส ฉลองพระองค์ของเง็กเซียนฮ่องเต้มีสีสันจางๆ แผ่กระจายออกมาอย่างนุ่มนวลถึงเจ็ดสี ถึงแม้ว่าจะมีถึงเจ็ดสี แต่ว่าไม่ได้ทำให้แสบตาแม้แต่นิดเดียว ทั้งยังรู้สึกมีลำดับขั้นที่เป็นมิติอย่างมาก มองแล้วรู้สึกสบายใจยิ่งนัก แสงอันโชติช่วงชัชวาลที่ออกมาจากดวงจิตอันสว่างไสวของเง็กเซียนฮ่องเต้ ปกแผ่ครอบคลุมไปทั่วทั้งสวรรค์ ผู้พิพากษาถวายบังคมเง็กเซียนฮ่องเต้ ข้าพเจ้าก็คุกเข่าลงแล้วถวายบังคมด้วยเช่นกัน เวลานี้เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงตรัสด้วยน้ำเสียงที่เมตตาว่า ซั่งกวนอี้ฮวาเธอลุกขึ้นเถอะ เธออยากจะถามเราเรื่องการแต่งหนังสือ กฎนรกไร้ความปราณีใช่หรือไม่ ฉลองพระองค์ของเง็กเซียนฮ่องเต้เปลี่ยนสีไปแล้ว เมื่อครู่นี้ยังเป็นเจ็ดสีอยู่เลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว สีเมล็ดข้าวสีเขียวอ่อนสีทอง เสื้อผ้าอาภรณ์ของสวรรค์ไร้ตะเข็บรอยต่อ ประหยัดเวลาตัดเย็บแถมยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจ ช่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คาดคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ข้าพเจ้าตอบว่า ใช่เพคะฝ่าบาท หม่อมฉันอยากทูลถามพระองค์ถึงมูลเหตุในการแต่งหนังสือกฎนรกไร้ความปราณีเพคะ เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงทอดถอนพระราชหฤทัยด้วยความหดหู่แล้วทรงตรัสว่า เวไนยบนโลกมนุษย์ รวมทั้งเวไนยทั้งหลายในทุคติภูมิทั้งสาม ไม่นับรวมเวไนยจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยนิด ที่มีบุญสัมพันธ์กับพระพุทธโพธิสัตว์จากพุทธภูมิอื่น ซึ่งพระพุทธโพธิสัตว์เหล่านั้นก็มีปณิธานลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อฉุดช่วยเวไนยที่มีบุญสัมพันธ์กับตนเองภายนอกพุทธภูมิของตน นอกจากนั้นเวไนยที่เหลืออยู่ ทั้งหมดล้วนเป็นเวไนยที่อยู่ภายใต้การปกครองของสวรรค์ ต่างก็เป็นขุนนางและชาวประชาของเราทั้งสิ้น ภายหลังหลังจากที่พวกเขาได้ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ด้วยตัวเอง ก็คล้อยตามไปตามกระแสของคนบนโลก เจอสิ่งไม่ดีต่างๆทำให้จิตใจแปดเปื้อน จนเกิดเป็นนิสัยความเคยชินที่ไม่ดี ยิ่งนับวันก็ยิ่งทำให้เกิดระยะห่างระหว่างพวกเขากับสวรรค์มากยิ่งขึ้น คนที่จะสามารถกลับคืนสู่สวรรค์บ้านเกิดได้ก็ยิ่งลดน้อยลง ความคิดที่ไม่ดีของเวในบนโลกมนุษย์ที่ส่งออกไปภายนอกทุกวันนั้น ทำลายสภาวะแวดล้อมและที่อยู่อาศัยบนสวรรค์อย่างรุนแรง ทำให้มหาราชวังของเรามืดสลัวหมดราศีลง ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ จิตใจคนเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ดูถูกดูแคลนและไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม มองเห็นเรื่องกามตัณหาลามกเป็นพฤติกรรมที่น่ายกย่อง ทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นอัปมงคลอย่างยิ่ง บรรยากาศอัปมงคลจากกามตัณหาลามกเหล่านี้ พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าดุจดั่งดาบคม เมฆหมอกที่มีพิษร้ายแรงนี้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งสวรรค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ต่อไปอีกไม่นานเวในบนโลกมนุษย์ก็จะต้องตกนรกกันหมด ตอนที่เรากำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะแก้ไขปัญหามหันตภัยของโลกนี้อย่างไรดีนั้น พญายมราชฟงตูก็ได้ส่งหนังสือราชการสารด่วนยมโลกถวายรายงานขอคำชี้แนะจากเรา อธิบายว่านรกเต็มจนล้นทะลักแล้ว เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทำงานก็ขาดแคลนอย่างมาก ดังนั้นจึงกำหนดให้แพร่งพรายความลับสวรรค์ครั้งใหญ่ ต้องการหาชาวโลกที่มีความเหมาะสม มาเข้าเยี่ยมชมนรก แล้วกลับไปเขียนหนังสือชื่อว่า มิเนวี่อูฉิงกฎนรกไร้ความปราณี เผยแพร่สู่โลกมนุษย์ อาศัยหนังสือนี้มากอบกู้สภาพสังคมให้สำเร็จลุล่วง ชำระจิตใจคนให้สะอาดบริสุทธิ์ หลังจากนั้นเราก็เชิญพุทธวาสนาปัญญาสมบูรณ์มา เพื่อสอบถามถึงผู้บำเพ็ญในโลกมนุษย์ที่มีความเหมาะสม พร้อมที่จะแบกรับภาระนี้ แน่นอนว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีสภาวะรู้ตื่นมีสติเข้าใจอะไรอะไรได้กระจ่าง ลงไปเยี่ยมชมนรก แล้วนำสภาพความเป็นจริงที่ได้พบเห็นกลับมาเขียนเป็นหนังสือบนโลกมนุษย์ ดังนั้นเธอจะต้องแบกรับภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในส่วนนี้ให้ดี จะได้ไม่ผิดต่อเราที่มอบหมายภารกิจนี้ให้ ภูมิลำเนาเดิมของเวไนยทั้งหลายล้วนมีต้นกำเนิดอยู่ในสวรรค์ ตอนนี้พวกเธอได้แยกภูมิลำเนาไปเกิดยังโลกมนุษย์ การตกนรกก็เป็นการแยกภูมิลำเนาไปอยู่ในนรก นรกก็เหมือนกับคุกตารางที่เอาไว้ขังเวไนยที่ทำผิด รอจนกระทั่งเวไนยเกิดจิตสำนึกขอขมาแก้ไขความผิดบาปกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ จึงได้กลับคืนสู่สวรรค์กฎนรกไร้ความปราณี นรกคือยมโลกนรกกฎคือกฎของของพุทธกฎของฟ้ากฎของดินกฎของมนุษย์ หากเวไนยบนโลกมนุษย์ละเมิดศีลวินัยฝ่าฝืนกฎหมายก็จะต้องตกสู่ยมโลกนรกได้รับผลกรรมตอบสนองที่ไร้ความเมตตาปราณีอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ยามที่มีชีวิตอยู่คนที่ทำความดีก็จะไม่ตกนรกคนที่สร้างบาปกรรมกฎนรกก็จะไร้ความปราณีต่อพวกเขา หากต้องการหลีกเลี่ยงผลกรรมตอบสนองที่ไร้ความปราณีของกฎนรก ทุกคนจะต้องทำความดีบำเพ็ญธรรมชำระจิตใจให้สะอาดก็จะสามารถยกระดับให้สูงขึ้นไปถึงสวรรค์ได้อย่างแน่นอน เราได้แต่งตั้งเทวดาให้ไปคอยปกปักคุ้มครองเธอในการเขียนหนังสือเล่มนี้แล้ว หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะออกมาเผยแพร่บนโลกมนุษย์ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพื่อชำระล้างจิตใจของผู้คนให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เวไนยล้วนสามารถกลับคืนสวรรค์บ้านเดิมได้ตามกำหนดเวลา หากชาวโลกได้อ่านหนังสือกฎนรกไร้ความปราณี เล่มนี้แล้วสามารถกลับตัวเป็นคนใหม่ อีกทั้งพิมพ์หนังสือนี้เผยแพร่ทุกสิ่งที่เขาปรารถนาจะวอนขอหากเป็นสิ่งที่ดี เราจะส่งเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเขาไปช่วยทำให้ความปรารถนาของเขาสมบูรณ์ หวังว่าเวไนยจะไปสัมผัสรู้และเข้าใจถึงเจตนาลึกๆของเรา ซั่งกวนอี้เหว่าผลไม้นี่เธอกินหรือยังข้าพเจ้ารู้สึกเบิกบานใจมือทั้งคู่รับผลไม้ไว้แต่ยังไม่ได้กินภายในใจกำลังคิดว่าควรถวายอะไรเป็นของขวัญให้เง็กเซียนฮ่องเต้ดี ได้ยินเง็กเซียนฮ่องเต้ถามว่าทำไมเธอไม่กินข้าพเจ้าตอบด้วยจิตที่สำนึกคุณว่าพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทหม่อมฉันจะขอนำกลับไปให้คุณพ่อที่อยู่บนโลกมนุษย์เพค่ะ เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงตรัสว่าจิตที่กตัญญูของเธอนี้ช่างน่ายกย่องสรรเสริญแต่บุญวาสนาของพ่อเธอในตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถกินผลไม้นี้ได้ ผลไม้เซียนนี่เธอยังจะกินอยู่หรือเปล่าต่อไปภายหน้าเมื่อกฎนรกไร้ความปราณีเขียนเสร็จและออกเผยแพร่สู่โลกมนุษย์ ก็พูดได้ว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว ข้าพเจ้ากินผลไม้เซียนนี้แล้วผลไม้เซียนนี้นอกจากจะดูสดใหม่ยังหวานสดชื่นในปาก ทำให้ร่างกายสะอาดและเบาสบายอยู่บนโลกมนุษย์ไม่เคยได้กินผลไม้ที่งดงามหวานและสดสะอาดเช่นนี้มาก่อนเลยจริงๆร่างกายของอาอี้เปี่ยมไปด้วยพลังในทันที กลับไปแล้วจะต้องเอาสิ่งที่ได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังไปเขียนออกมาอย่างจริงจัง ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เง็กเซียนฮ่องเต้คอยดูแลเอาใจใส่ให้ความเป็นห่วงเป็นใย อาหมีถัวฝอ หม่อมฉันซั่งกวนอี้เหวา ขอบพระทัยฝ่าบาท หม่อมฉันขอทูลล่า หลังจากที่ผู้พิพากษาให้ข้าพเจ้ายึดเวลาของเขาไปใช้ซะนาน ในที่สุดผู้พิพากษาก็สามารถเริ่มถวายรายงานของเขาได้สักที ขอสำนึกคุณผู้พิพากษาอาอี้พนมมือลา สวรรค์วิสุทธิสงบเช่นนี้ ถ้าหากไม่ใช่ว่าจะต้องรีบกลับไปเขียนหนังสือแล้วล่ะก็ ใจจริงก็อยากจะนั่งบำเพ็ญฌานสมาธิอยู่ที่นี่ แต่เวลาก็เร่งกระชั้นคงต้องขึ้นบัวขาวกลับไปก่อน หากชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ในทุกๆวัน ขอขอบคุณค่ะ